มา มาดิอุ้ยระยะนี้ได้ เฮ้ยใครวะ เมื่อกี้ใคร มาดิ เมื่อกี้ที่โดนระเบิดพี่เหรอไอ้น้อง เฮ้ย มาดิ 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 ไอ้น้องได้คิว ไม่รู้ยิงมั่วๆยิงสาดไปโอ้ยเจอ มาดิ มาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บปั๊บหลบหลบมา เจอ มา มาดิ ลาก โอเคครับกราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะ วันนี้ผมมาเล่น HG สี่สิบ ให้ดูกัน ปืนที่ไม่มีใครจับเลย เฮ้ย เจอ อุ้ยอ้าฮ่าระเบิด เปิดฉากฝากตัวมาก็โดนระเบิดไปก่อนเลย โอ้โห เป็นปืนที่ไม่รู้ว่ามีอยู่หรือเปล่า ทุกๆคนไม่จับกันเลย แล้วเรามาลองดูกันซิ ว่า
Bomb dropped.
ปืนนี้มันจะดีหรือว่าไม่ดีทำไมคนถึงไม่จับกัน
Last man standing.
หรือว่ายังไง อ่าจบไปละเกมแรก
Lost that round, but it's not over.
โอเค
Destroy the objective.
แล้วเรามาดูประสิทธิภาพของปืนนี้กันนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไง โยนไปก่อนหนึ่งต่อม เพื่อน โอ้ยโอ้ยติดมาทางนี้เหรอเฮ้ย โดนเว้ย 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 อยู่ไหนวะ เฮ้ย ระเบิด ลบ เฮ้ย เจอ
Targets in sight.
นี่ไง โอ้โห มันแรงนะเนี่ย เฮ้ย ปืนมันแรงอยู่นะ แต่ไม่ค่อยมีคนจับเลยว่ะ ปืนเนี่ย ก็นั่นน่ะแหละนะ ไปละ ไปลุย เพราะว่าไอ้ ยู เอส เอส มันดีกว่า
The bomb has been planted.
จับปืน ยู เอสเอส ปืนเดียวอยู่ ปืนนี้มันจะต้องใช้ระยะหน่อย ต้องเล่นใกล้หน่อย เล่นไกลนี่ไม่ค่อยได้เปรียบมั้ง จากที่ลองมา สองสาม เกมที่แล้ว แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนกันเนี่ย ไม่อยู่เหรอวะ ใช่ไหมข้างล่างไม่ใช่ ตรงนี้ ไม่มีวะ มันอยู่ไหนวะ เจ๊เอ๋ ไม่มี โอ้ หายไปสอยเหรอ ตัวสุดท้าย จะบอมแล้วนะเว้ย จะบึ้มแล้วนะ จะบึ้มแล้วนะ แล้วก็หากันไม่เจอจริง โอ้โห แล้วก็บึ้มเป็นเรียบร้อย
Nice work. Get ready for the next round.
โอเค แล้วเราไปลุยกันต่อ
Destroy the objective.
โอเค let's go โยนระเบิดไปก่อน ไอ้น้อง มา มาดูดิ อุ้ย โดน โดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิง มา มาดิ อุ้ย ระยะนี้ได้ เฮ้ย ใครวะ เมื่อกี้ใคร มาดิ เมื่อกี้ที่โดนระเบิดพี่เหรอไอ้น้อง เฮ้ย มาดิ timing มันได้ timing มันได้ เฮ้ย เพื่อนยิงใครวะ อ๋อ นอนตายไปแล้ว เหลือตัวสุดท้ายฮะ เหลือคนสุดท้าย อยู่ที่ไหนเอ่ยเสื้อ อยู่ที่ไหนเลย ตรงนี้เปล่าไหมเออ อยู่ตรงไหนเหรอ ตัวสุดท้ายเนี่ย ไม่พี่ เฮ้ย
The bomb has been planted.
ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ หลอน อ่ะ ใช่จริงด้วย
Nice work. Get ready for the next round.
โอเคแล้วเราไปลุยกันต่อเลยปืนมันก็ดีอยู่นะแต่ทำไมทุกคนไม่จับกันใน
Destroy the objective.
HG สี่สิบ เนี่ย ก็เห็นมันบัฟมาตั้งหลายรอบเอ้าโยนระเบิดพลาด มาทางนี้ดีกว่าเจ๊เอ๋อู้เต็มเลยอื้อเลยอื้อซ่ามันไกลเกินเรายิงไม่ได้ฮะ ปืนเราไม่ได้มาดิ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 น้องสาดสาดอุ้ยขาดแม็กน้อยว่ะมาอีกตัวนึงมันนอนใช่ไหมอยู่ไหน อ้าวตายไปแล้ว อ้าวโฉเอ้ยเฮ้ยเจอ นี่ไง timing ที่มันดีน้องตาเนี่ย อยู่ไหนวะ ข้างล่างเปล่าตรงนี้เปล่าไม่มีนะไม่มีนะเพื่อนโอเค ตรงนี้แน่ๆเลย แต่แถวนี้ แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะเฉาะหัวปะ ไม่เจอใคร
Nice work.
โอเค แล้วเราไปลุยกันต่อนะเพื่อนๆโยนระเบิดไปก่อนหนึ่งต่อม แล้วเราวิ่งใส่เลยวิ่งใส่วิ่งเข้าเลย ปั๊บไม่เจอใครขึ้นมาข้างบนดีกว่า ปั๊บ ไม่เจอใครสักคนเลยวะเจ๊เอ๋นี่ไงนี่ไงโอ้ ยิงกระแพงแตกหมดเลยเรายิงกระแพงแตกหมดเลยแล้วเป้ามันดูดเข้าตัวเราด้วยสิ โอ้โห เหลือจะเชื่อฮะที่เหลือก็ฝากเพื่อนๆด้วยก็แล้วกันนะ เพื่อน โอ้โหเรียบร้อย the last one ว่ะ ปั้งอู้โดนนี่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 ดูปุ๊บเรียบร้อย เฮ้ยมันหลุดว่ะ
Lost that round, but it's not over.
โอเคมีตัวหลุดอยู่บ้านตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไปสอยตัวหลุดกันดีกว่า อ่ะอ่ะอ่ะ อันนี้เหรอ ไม่ออกเหรอเพื่อน เฮ้ยมี ไม่เอาน่าเยอะ ไปเอาที่บ้านดีกว่ามันมีตัวหลุดตัวหนึ่งเพื่อนเรากำลังตามไปนี่ตัวหลุด นี่ไงหัวแตกไปน้อง ยิงตัวหลุดแล้วเสียงดังคึกเขิม ตรงนี้เฮ้ยเจออุ้ยข้างหน้ามีอือ ยู เอส เอส
Finish it.
อ้าวแต่เกี้ยงเลย
Lost that round, but it's not over yet. Defend the objective.
โอ้โห ชิหาละ ไปเอาตัวหลุดมันก่อนดีมั้งเนี่ยหรือว่าไปเอาตรงนี้ดีวะ แต่ว่ามันเยอะมากเลยนะตรงนั้นอะ ไม่มีอะ เฮ้ยนี่ไงโอ้ยตายไปแล้ว ตายไปหนึ่งตรงนี้ตรงนี้มันมีเยอะนี่โอ้โหตามตัว ได้ตัวหนึ่ง โอ้โหอย่างเยอะเลยว่าแล้วในช่องเนี่ย ช่องนี้นี่มันอื้อเลยมันอื้อซ่าไปหมด
Enemy has
อื้อซ่าปาจิโกโอ้สวยมากเลยเพื่อน
Nice work. Get ready for
โอเคแล้วเราไปลุยกันต่อเลยนะฮะ ฮะ
Grenade out.
รู้สึกว่าวันนี้คึกเป็นพิเศษรู้สึกเหนื่อยละภาคแล้วรู้สึกเหนื่อยเจอเจอนี่ไงมาดิมาดิน้องนัดเดียวเฮ้ยเดี๋ยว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  ปั๊มเลือดก่อนขอเปลี่ยนแม็กด้วย ตรงนั้นใช่ไหมเพื่อนเอ้าทำไมเพื่อนตาย อยู่ข้างบนข้างบน ข้างบน เอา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 เพื่อนเออเออเออกระเต็มไปหมดเลย ตรงนี้
Bomb spotted.
อ้าวไม่อยู่แล้วตายไปแล้ว เฮ้ยใช่ โอ้โหก็ว่า
It's all up
อะไรหน้าตาคุ้นๆเอาหนึ่งหนึ่งเว้ยเฮ้ย
Finish the mission.
เฮ้ยเห็น มาดิมาดิมาดิน้องนั่งมาดิมาดิน้องอู้ ก็เป็นของพี่ไงวินเนี่ยฮ่าฮ่าเฮ้ยได้ เอ็ม วี พี ด้วยว่ะก็ไม่ธรรมดานะปืนเนี่ย HG สี่สิบ นะเพื่อนๆจำชื่อมันไว้ว่า HG สี่สิบ เฮ้อ Let's getting on man กันพลา หนึ่งพันหกสิบ แต้มนะฮะ โอ้โห โอเคครับกราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะ
Destroy the objective.
HG สี่สิบ กันอีกเกมมาเป็นเกมที่สองกันดีกว่าแล้วเรามาดูกันซิว่าเกมนี้ผมจะทำผลงานได้ดีหรือเปล่านะฮะ ไปละวิ่งวิ่งใส่เจอไหมเจอคนหนึ่งคนมา เออสู้ไม่ได้ว่ะ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ดฮะ โอ้โหสี่เม็ดแตกโบะเนี่ยโบะ โอ้โอ้โอ้ละเนระนาดกันโอ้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 เพื่อนกูตายกันหมดเลย
Lost that round, but it's not over yet.
โอ้ไป
Destroy the objective.
ไปลุยกันต่อ ยังไม่ทันได้ทำอะไรก็ตายห่าตายโหงกันไปหมดละ ไปที่เดิมดีไหมเนี่ยไปทางเดิมเลยดีไหมเราไปวัดอีกสักรอบตอนนี้เรามีเพื่อนเพื่อนยิง ไม่น่า work ว่ะไปอีกทางดีกว่า เราลองวิ่งอ้อมหลัง ไม่น่ามีใครนั่นตกกลาง ไม่มีเลย ไป อ้อมแม่งเลย เจอกู
Lost the bomb.
เจอกู อยู่ไหนเฮ้ยนี่ไงอยู่ไหนอ่ะ ขนาดจะมาอ้อมเขาแท้ๆ โอ้ แม่ง
Last man standing.
โอ้โห เข้าโบ๊ะ
Finish it.
เลยกลางกระหม่อม
Lost that round, but it's not over yet. Destroy the objective.
ไปทางไหนก็ไม่ work กูจะไปทางไหนดีเนี่ยตอนเนี้ย
Bomb acquired.
เอาไงดีวะ <laughs> รู้สึกสับสนอลหม่านสับสนวุ่นวาย อยู่ไหนเพื่อนโอ้ยโอ้ยมีนี่ไงนี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บหนึ่งหลบปั๊บเจอโดดมา มาคิวแรกของพี่คิวแรกของพี่ อยู่ไหนนะน้อง ไป ตอนนี้พี่ฮึกเหิมเต็มที่ ยิงเพื่อนตายตรงนั้น แต่เราจะมาทางนี้ มีอันนั้นอยู่ที่การระเบิดช่างมัน ปล่อยมัน ตรงนี้เจอคน เฮ้ย โอ้โห ยิงมันไม่ตาย มันสไลด์หลบลูกปืนเรา แล้วมาสวนเราตาย เหลือจะเชื่อ โอ้โห reflex วัยรุ่นไหนน้อง reflex มันโคตรดีเลยว่ะ โอ้โห ข้างล่าง ใต้ส้นตีนนะเพื่อน ใต้เท้าอ่ะเพื่อน ใต้เท้า นั่นไง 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 นั่น ไง
Bomb dropped.
นั่นไง ว่าแล้ว สามศูนย์แน่เลย เกมนี้ สามศูนย์ว่าเพื่อนจะเอาให้ เดี๋ยวเรามาดูกัน เช็คว่ะ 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 เพื่อนมี high area ไม่มี เฮ้ย แต่เพื่อนเจอไง เออ
Nice work. Get ready for the next round.
โอเค แล้วเราไป ลุยกันต่อ
Destroy the objective. We got the bomb.
ไปทางไหนดีตานี้เราไปทางไหนดี ไปทางไหนก็ผิดพลาดมาเกมเนี่ย โอ้โห timing ไม่ดีหรอ ไม่เหมือนตาเมื่อกี้ ตาเมื่อกี้ timing มันดีจ้ะ timing มันจังดี เพื่อนวิ่งไปแล้ว มาดิ มาดิ ไอ้น้องได้ kill ไม่รู้ยิงมั่วๆยิงสาดไปโอ้ยเจอ มาดิ มาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บ ปั๊บ หลบ หลบ มา เจอ มา มาดิ ลากจนโดนอ่ะ เออ เฮ้ย ทำไมมีอันนี้อยู่ตรงนี้ ต้องแสดงว่ามันต้องมาหลังบ้านเรา
Bomb has been planted.
นั่นไงเพื่อนเราตายไปตัวนึง แต่ตายไกลเกิน ตรงนี้ มันแล้วมันอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ เฮ้ย เจอ ไปทางไหนแล้ววะ ไปทางไหนแล้ววะ ไม่ได้ยินเสียงด้วยนะ เอ้า หาย ช่างแม่ง มาทางนี้ มาอยู่กับระเบิดนี่แหละ มันน่ามาแถวแถวทางนี้ หรือเปล่า เฮ้ย ใครโดนยิง เฮ้ย นี่ไง เจอ เจอ นี่ไง เป็นของพี่ละไอ้น้อง
Nice work. Get ready for the next round.
โอเคแล้วเราไปลุยกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆ
Defend the objectives.
เราไปลุยกันต่อ นะจังหวะจากคนนี้เดี๋ยวเราหย่อนระเบิดไป ก่อน
They have the bomb.
หนึ่งตอบ เฮ้ย มีคน มีคน วิ่งใส่เลยดีไหม วิ่งใส่เลยดีไหม เฮ้ย โดนด้วย มาดิ โอ้โห อื้อเลย ถึงแม้ว่ากูจะยิงตายไง กูก็ไม่รอดเมื่อกี้เนี่ย โอ้
ターゲットを捉えた。
โอ้
Enemy down。
เอาเพื่อน โอ้โห อื้อเลย อื้อซ่า เยอะแยะกันไปหมด เต็มไปหมดเลย ยิงมัน ยิง โป้งปัง โป้ง ปัง โป้งปัง
Last man standing.
นี่ไง เรียบร้อยกันหมดเลย เดี่ยงขี้
Lost that round. Defend the objective.
โอเค ไป ดูไหน ไป เพื่อนไปทางนั้น เพื่อนไป บี สาม เรามาทางนี้ ไม่เอาเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่าเมื่อกี้เราเจอเยอะเกินไป ก็ต้องรู้จักหลาบรู้จักจำกันบ้าง เราก็ต้องไปอ้อมหลังมันบ้างสิ ปืนเราอ่ะ มันจะวิ่งไปซัดซื่อๆตรงๆไม่ได้ มันไม่ถูกต้องปืนอ่ะเจอ ไม่น่าลั่นเลยว่ะ ปืนลั่น นี่ไง ถึงแม้ว่าลั่นก็จะโดนอยู่ ถึงแม้ว่าลั่นมันก็กลับมาเช็ค ตรงไหน
The bomb has been planted.
มันวาง มันวาง แล้วพี่ยิง พี่ยิง โอ้โห ยิงไม่ขาด แป๊บนึงกำลังตาม เฮ้ย
It's all up to you now. Finish the mission.
โอ้ แม่งเอ้ย พลาดว่ะ เซ็งจอร์ดเลย โอ้โห แต่เพื่อนเอาให้ว่ะ เพื่อนกูเลย กูได้ ตายหมดแล้วเพื่อน โอ้โห สบายแล้ว แม่งเมื่อกี้พลาด พลาดจัดเลย เปลี่ยนแม็กแล้วเดินมาข้างหน้า ถ้าหลบอยู่หลังกล่องนี่น่ารอดอยู่นะ เมื่อกี้สมองคิดไม่ทัน เบอร์ เพื่อนเก็บสี่
Nice work. Get ready for the
โอ เคแล้วเราไปลุยกันต่อ
objectives.
ลิ้นเริ่มพันกัน รู้สึกว่าวันนี้มันเกินและคึกคักเกิน พูดเยอะพูดมาก โยนไปก่อน อยู่ไหน ไป ไปทางไหนดีวะ แม่ง ไปทางไหนรู้สึกก็ไม่ปลอดภัย
Enemy has dropped the bomb.
เราต้องเอาวินนี้มาใช่ไหมโอ้โห โอ้โห โอ้โห เพื่อน เพื่อน เพื่อนโหดเกิน ตรงนั้นใช่ไหมเพื่อน ตรงบ้านมันใช่ไหม ตรงบ้าน ตรงเป็ดมันเลย มีคนนอนตายตรงนั้น ใจเอ๋ เฮ้ยไง นี่ไง ตัวหลุด ของโปรดเลยตัวหลุดเนี่ย
Nice work. Get ready for the next round.
โอเคแล้วเราไปลุยกันต่อมีตัวหลุดอยู่ตัวหนึ่ง
Defend the objective.
เราจะจำเอาไว้ <laughs>
The enemy has the bomb.
เราจะวิ่งไปแบบไม่สนอะไร แล้ววิ่งไปหาตัวหลุด ปั๊บ โอเค ไม่มีใคร ตรงนี้ เช็คแล้ว ไม่มี โอเค ตรงนี้ ไม่น่ามี เช็คให้ชัวร์ โอเค ไม่มี มีตัวหลุด แน่ๆ หนึ่งตัว นี่ไง นี่ไง ของพี่ตัวหลุดอะ ที่เหลือก็ เดี๋ยวค่อยไปล่ามัน ต้องอยู่ในนี้
Bomb spotted.
นี่ไง อืม โอ้ยโอเค แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ชนะอยู่นะฮะ โห และได้ เอ็ม วี พี ด้วยไง แค่ไม่ได้ทำอะไรเลย เดินไปทางไหนก็ไม่ได้ timing ก็ไม่ดีตัน แต่ระยะใกล้เนี่ย ไว้ใจได้เลย โบ๊ะบ้า โบ๊ะบ้า แตกหมดอะ ถ้าไอ้ที่แหลมๆมันแทงได้เนี่ยนะ skin ปืนเนี่ยนะ อย่างเท่ แปดร้อยแต้มว่ะ โอเคครับเพื่อนถ้าหากว่าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยนะฮะ ที่เข้ามาดูกันขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ